สวัสดีครับพี่น้องชาวปราสาทแดงแล้วก็บุคลากร ทั้งอาจารย์และเจ้าหน้าที่ของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกท่านนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวาระพิเศษของเรานะครับเนื่องจากในปี 2567 นี้คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเราจะมีอายุครบ 111 ปีแห่งการสถาปนา ถือเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับที่เรายังคงครองความเป็นหนึ่ง ในสาขาวิศวกรรมศาสตร์เรายังครองความเป็นหนึ่งในเรื่องของการผลิตบัณฑิตแล้วเราก็ยังครองความเป็นหนึ่งในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงานให้กับสังคมด้วยไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยหรืองานนวัตกรรม ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ในวาระที่ครบรอบ 111 ปีแล้วก็จากนี้ไปเรื่อยๆเรายังคงจะเป็นองค์กรที่สร้างสรรค์ผลงานเพื่อสังคมเพื่อประชาชนต่อไปครับ ในวาระนี้นะครับผมเองปีนี้อาจจะเป็นปีสุดท้าย นะในวาระของความเป็นคณบดีที่จะได้มายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนิสิตเก่าของเรานะที่ร่วมกันสร้างสรรค์ห้องประชุมใหม่แห่งนี้ขึ้นมาแล้วก็มีการพัฒนาต่างๆมากมายที่ได้รับการสนับสนุนจากนิสิตเก่าของเรา มีการพัฒนามากมายหลายอย่างเหลือเกินที่ได้รับการสนับสนุนจาก คณาจารย์แล้วก็บุคลากรของเราทุกคนปราศจากความร่วมมือร่วมใจความทุ่มเทของทั้งนิสิตเก่านิสิตปัจจุบันทั้งบุคลากรอาจารย์ เจ้าหน้าที่ของเราทุกคนรวมถึงนิสิตในทุกระดับของเราเราจะไม่สามารถนำพาคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาของเรามาถึงวันนี้ได้ครับผมเชื่อมั่นเหลือเกินนะครับว่าในวาระ 111 ปีจากนี้ไปนะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะยังคงเป็นเสาหลักแห่งแผ่นดินเป็นเสาหลักของสังคมในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามในการสร้างสิ่งที่มีประโยชน์เอื้อประโยชน์ให้กับสังคมเพื่อสร้างโดยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับเราต้องการเห็นสังคมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในท้ายที่สุดนี้นะครับผมขออนุญาตใช้โอกาสนี้ในการแสดงความขอบคุณจากหัวใจนะที่ ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในคณะวิศวะอย่างเต็มที่ตลอดระยะเวลาที่ผมดำรงตำแหน่งคณบดีเป็นเวลาเกือบ 8 ปี วาระการดำรงตำแหน่งของผมจะสิ้นสุดในวันที่ 30 มิถุนายน 2567 นี้นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านไม่ว่าจะเป็น อาจารย์ บุคลากรในทุกระดับนะนิสิตเก่ารวมถึงสมาคมนิสิตเก่าจะยังคงให้ความร่วมมือร่วมใจ กับผู้บริหารชุดใหม่นะครับที่จะเข้ามารับไม้ต่อจากผมไปในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะครับเรามีเป้าหมายร่วมกันนะครับในการที่จะนำพาคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์ของมหาวิทยาลัยของเราไปสู่ความเป็นเสาหลักแห่งการนำการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับสังคมครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จากปี 111 นี้เป็นต้นไปพวกเราจะยังคงดำรงความเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ให้กับสังคมต่อไปครับขอบคุณมากครับ